อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน Siri Eat Travel นะคะ ใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆต้มกระหล่ำปีใส่เต้าหู้นะคะ และก็จะมีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆด้วยว่า ต้มอย่างไรให้กระหล่ำปีอร่อย เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาซอยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราจะใช้เต้าหู้ทอดนะคะ แล้วก็ฟองเต้าหู้ มีเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมนี้เราใช้เห็ดหอมแห้งแล้วเราก็เอามาแช่น้ำนะคะ ตั้งโอหรือตั้งฉ่าย หัวไชเท้านะคะ แล้วก็รากผักชี พริกไทยดำ อันนี้เราใช้ในส่วนของเป็นน้ำซุปเขานะคะ แล้วก็มีผักกวางตุ้งด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือตัวนี้กะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีนี้ก็เลือกเอานะคะว่าจะเอาขนาดไหน เราก็มามาเสร็จแล้วเราก็เอาล้างน้ำให้สะอาดเนาะ แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำเกลือก่อน เพื่อที่เขาจะได้ดับกลิ่นของกลิ่นกะหล่ำปีนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาต้มน้ำซุปกันก่อนนะคะ น้ำนี้เราใช้อยู่ที่สองลิตรนะคะ แล้วก็เราจะใส่ดอกเกลือลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพอ จากนั้นเราก็จะใส่นี่นะคะ พริกไทยแล้วก็รากผักชี อันนี้เจกินได้นะคะ หลังจากเราจะใส่หัวผักกาดลงไปส่วนเห็ดหอมแล้วก็ตั้งโอนี้เราอาจจะเอาไปผัดก่อนนะคะ ค่อยใส่ไปในหม้อ เพราะจะทำให้ข้าวหอม อันนี้เป็นเคล็ดลับในการต้มผักนะคะ เราจะผัดเห็ดหอมก่อนนะคะ ช่วงที่เราผัดเห็ดหอมนะคะ เราก็จะใส่อันนี้ลงไปด้วยนะคะ ซอสเห็ดหอม อันนี้เป็นเจนะคะ เจ พวกซอสพวกอะไรเราเลือกใช้เป็นของเจหมดเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ เราก็จะเอาเห็ดหอมเทลงไปในหม้อเลยนะคะ เช่นเดียวกับตั้งโอนะคะ เราก็ไปผัดเหมือนกันนะคะ ผัดทุกอย่างนะคะ เราจะทอดกระหล่ำปีกันนะคะ เคล็ดลับของการต้มกระหล่ำปีให้อร่อยก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ที่เราเอากระหล่ำปีไปทอดก่อนนะคะ ผักกะหล่ำที่เราทอดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในหม้อ เหลืออีกสามหัว เราก็จะทำอย่างนี้ไป
เราจะผัดเต้าหู้ด้วยนะคะ ก็จะได้หอมๆเนาะ
แล้วก็ฟองเต้าหู้นะคะ หอมมากค่ะ หอมมากนะคะ น่ารับทานมากเลย
เดี๋ยวเราจะมาโซยกันแล้วนะคะ หอมมากเลยนะคะ อันนี้อยากให้เพื่อนเห็นนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ เราใช้ต้ม เราใช้เวลาต้มประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ ให้ ให้ผักกาด ให้กระหล่ำปีอะค่ะ เขาเปื่อย พูดผิดพูดถูก อันนี้เป็นฟองเต้าหู้นะคะ
อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะตักกระหล่ำปีให้ดูนะคะว่าเปื่อยแค่ไหน น้องแมว ทำไมล่ะคะลูก มีเพื่อนขึ้นมา มานี่แล้วแกมาหาย่ามา เขาขึ้นมา นี่นะคะ กะหล่ำปีเปื่อยมากค่ะ เจนี้เราทานทุกปีนะคะ อืม ละลายในปากเลย เปื่อยมากค่ะ เต้าหู้ทอด อืม ได้เวลาต้องจากกันแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่กับวิดีโอหน้า วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยเนี่ยคนนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเธออยากออกทีวีด้วยอ้าย่าเหรอโอ้ยอยากออกทีวีนู่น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  เนี่ย อ้าเห็นไหมเห็นไหม อ้า นี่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  นี่